สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม KuhakuPT อีกครั้งหนึ่งนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการ KuhakuPTฮาเฮนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กด Subscribe นะครับ ติดตามช่อง KuhakuPT ของผมด้วยนะครับ เราจะมุ่งสู่ 1,000 Subscribe ไปด้วยกันนะครับ ตอนนี้ก็ 800 กว่าๆแล้วนะครับ และสิ่งที่สำคัญอีกอย่างสามารถพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยได้นะครับ ว่าชอบการ์ตูนเรื่องใดไม่ชอบเรื่องใดหรือแนะนำเรื่องใดนะครับ สามารถแนะนำกันได้สำหรับพิมพ์อะไรก็พิมพ์ไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ EP นี้นะครับ ก็คือ EP ค่าความเสียหาย หนังสือการ์ตูนหนังสือนิยายนะครับ ประจำงานหนังสือนะครับ งานหนังสือสัปดาห์หนังสือแห่งชาติของเดือนตุลาคม 2568 ผมจำชื่องานหนังสือไว้ได้ว่าครั้งที่เท่าไหร่นะครับ ก็ต้องขออภัยทุกท่านไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ นี่จะเป็นรอบออนไลน์ขึ้นก่อนนะครับ ถ้ามีรอบที่งานก็จะอยู่ท้ายนะครับสำหรับ EP นี้นะครับ ผมก็จะเอาหนังสือการ์ตูนไทยขึ้นมาก่อนนะครับ ถ้าใครชอบการ์ตูนต่างประเทศการ์ตูนญี่ปุ่นการ์ตูนเกาหลีหรือจีนนิยายต่างก็ไปดูด้านหลังนะครับ นะครับสำนักพิมพ์ Palo Publishing นะครับสำนักพิมพ์การ์ตูนไทยนะครับงานหนังสือของเรานะครับ ก็ มาทั้งหมด 2 เรื่องนะครับ เรื่องแรกก็เริ่มที่ Pat Away นะครับ เจ้าเก่าเจ้าประจำนะครับ ออกแล้วครับ 10นี่ครับ 10 11 12นะครับเซต3เล่มนะครับเซต3เล่มนี้จะได้อะคริลิกกับชิกิชิที่เป็นลายเซ็นด้วยนะครับ ใครชอบการ์ตูนไทยก็อย่าพลาดนะครับ แล้วก็มีเล่มใหม่ล่าสุดนะครับ เล่มที่ 20 เพราะฉะนั้นตอนนี้ Pat Away สำนักพิมพ์พะโล้จะออกมาแล้ว1ถึง12นะครับ ขาด 13 14นะครับ แล้ว 15 16 17 18 19 20 น่าจะมีแล้วนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ขาด 13 14 2 เล่มเท่านั้นนะครับ ก็จะครบเรียบร้อยนะครับ และอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ซื้อมานะครับ อันนี้ผมสั่งไปแล้วขาดปกพิเศษไปแต่ผมขี้เกียจส่งเล่มไปคืนอะเปลืองค่าส่งก็เลยช่างมันนะครับ ไม่ได้ปกพิเศษนี่คือการทำผิดพลาดของสำนักพิมพ์พะโล้กับผมเนี่ยครั้งที่3แล้ว นะครับเราให้เป็นอุทาหรณ์ให้ฟังนะครับ ครั้งแรกก็คือสั่งไซส์เสื้อ สั่งเสื้อ ไปแล้วส่งผิดไซส์นะครับ ครั้งที่2ก็เมื่องานสัปดาห์หนังสือครั้งที่แล้ว สั่งแพทอเวเนี่ยนะครับเซตพิเศษขาดชิกิชินะครับ พอมานี้ครั้งที่3นะครับ ก็คือเล่มนี้แหละครับ หมอป่วน นะครับ X คู่หูโอละเวงนะครับเมดดูโอเล่ม2ซึ่งจริงผมต้องได้เล่มที่มีปกพิเศษ แต่ พอเช็คแล้วไม่มีครับ มีแค่ปกธรรมดาเนี่ยผมแกะเช็คแล้วนะครับ แล้วทางพิมพ์บอกให้ส่งผมส่งไปเล่มไปคืนนะผมเกียจเสียค่าส่งเสียเวลาผมด้วยก็เลยช่างมัน มีแค่ปกพิเศษนะครับ ก็เลยไม่ซีเรียสอะไรนะครับ แต่เป็นอุทาหรณ์ให้ฟังครับ ใครที่จะซื้อพะโล้นะครับ นี่คือครั้งที่3แล้วที่ผิดพลาดนะครับ ต่อที่ การ์ตูนไทยเหมือนเดิมนะครับ แต่คราวนี้ไม่มีสำนักพิมพ์เพราะว่าเป็นการ์ตูนไทยที่ผู้วาดเนี่ยได้ปริ้นตีพิมพ์ออกมาเองนะครับ ก็จะอยู่ในร้าน Animate Time นะครับของงานหนังสือนะครับ ผมลงลิงก์ Shopee ไว้ด้านล่างสุดให้แล้วนะครับ ร้าน Animate Time ในลิงก์ Shopee ใครสนใจจะสั่งซื้อการ์ตูนไทยสนับสนุนการ์ตูนไทยนิยายไทยรวมถึงสินค้าไทยก็กดเข้าไปได้เลยนะครับซื้อมาทั้งหมด 2 เล่มนะครับ ก็เรื่องนี้เลยครับ เราเด็กน้อยบนโลกใบเก่านะครับ เล่มเดียวจบนะครับ เราเด็กน้อยบนโลกใบเก่าของคุณ อะไรก็ไม่รู้เนี่ย ซันโทเปียเหรอครับ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องก็นี่ครับ My Gromi Artist นะครับ ถ้าอ่านผิดหรือออกเสียงผิดขออภัยนะผมไม่เชี่ยวชาญภาษาอังกฤษนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของคุณมอกซี่นะครับ คุณมอกซี่ก็มีผลงานอยู่กับค่ายพะโล้2เรื่องนะครับ แต่อันนี้ตีพิมพ์เองเป็นเรื่องสั้นนะครับ Nation Comic นะครับสำนักพิมพ์ Nation ก็ นี่ครับ ปฏิบัติการนะครับ ลับบ้านโยซากุระนะครับ เล่มที่ 21 22 มีลูกแล้วนะครับ พระนางของเรานี่ครับ 21 22นะไม่รู้กี่เล่มจบแต่ที่ญี่ปุ่นจบไปแล้วนะครับ ไม่น่าจะเกิน 30 กว่าเล่มหรอกนะครับแล้วก็ มังงะที่ออกทันญี่ปุ่น 1 เรื่องเนื่องจากญี่ปุ่นยังไม่ได้ตีพิมพ์ตอนต่อไปนะครับดราก้อนบอลซูเปอร์เล่มที่ 24 โอ้โหมือไม้สั่นเลยครับนี่ครับให้ดูหน้าปกครับโอ้โหเท่มาก ซันโกคูนะครับ Ultra Instinct เวจิต้า Ultra Ego โกฮังบีสพิโกโรออเรนแล้วก็โบริซูเปอร์ไซย่าในตำนานนะครับนี่ ทันญี่ปุ่นแล้วนะครับ เนื่องจากญี่ปุ่นยังไม่ตีพิมพ์ต่อนะครับดราก้อนบอลซูเปอร์อยากให้ทำภาคซูเปอร์มากกว่าไดมะด้วยซ้ำนะครับ อันนี้เป็นน่าจะเป็นเล่มสุดท้ายที่โทริยาม่ามีส่วนร่วมแล้วนะครับ ถ้าเกิดมีออกมาใหม่ก็คงเป็นโทโยทาโร่คนเดียวแล้วนะครับ อันนี้ก็เนชั่นครับ แล้วก็มหาศึกคนชนคนของเนชั่นนะครับ อันนี้ก็ออกมานานนะครับ เล่ม 4 นะครับ แล้วก็ เรื่องเล่า ลี้ลับของร้านซ่อมบำรุง คารุขยะนะครับโอ้โหอ่านหน้าปกอ่านยากนะครับ อันนี้เป็น เรื่องของคนวาดบูเอ็กโซซิตนะครับ แต่ว่าคนแต่งเป็นอีกคนหนึ่งครับ ถ้าบูเอ็กโซซิตจะทั้งแต่งทั้งวาดด้วยคนเดียวกันนะครับ แต่ใครชอบลายเส้นแกก็ไปจัดกันได้หนามากครับนี่ และราคาแรงอยู่นะครับเล่มนี้ก็คือ 275 บาทนะครับ ออกมานานแล้วก็เพิ่งเห็นเหมือนกันนะครับสำหรับงานหนังสือก็จัดกันได้เลยครับ Siam Inter Comic นะครับสยามอินเตอร์ของเราคราวนี้ก็ มาหลายล็อตอยู่นะครับเอาอันแรกก่อนแล้วกันครับ ก็คือ นี่เลยนะครับ ยกพวงมาเลยปึ๊บนี่ One Piece นะครับ One Piece ซื้อเป็น box set มานะครับ แต่เอาเล่มมาให้ดูว่าโดนมานะครับ One Piece ภาค บิ๊กมัมโฮเค้กนะครับ สิ้นสุดที่เล่มที่ 90 นะครับ เริ่มต้นที่เล่มนี่ครับ เล่มนี้ 81 นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือวันพีซเล่ม 81 ถึง 90 ภาค โฮเค้กนะครับ เล่มละ 145 ผมซื้อเป็น box set มานะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะลงคลิปเปิด box set ให้ดูนะครับ ถ่ายไว้แล้ว แต่ไม่รู้ว่ามีคิวลงไหมนะครับ อาจจะอีกนานนะครับ นี่ปั๊มทองนะครับวันพีซใครชอบฉบับ reprint พร้อม box set กระดาษ Green Leaf นะครับ นี่กระดาษ Green Leaf นะครับ นี่อย่าพลาดนะครับ โอเคแล้วก็ สยามยังมีอีกครับ นี่ครับ งานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติ สองสิงห์พลิกตำนานพิฆาตอสูรเล่มที่ 21 นะครับโอ้โหกว่าจะออกหายไปนานเลยไม่แน่ใจเป็นปีเลยหรือเปล่านะครับ สำหรับเรื่องของคนเขียนเมใจ ผมชอบแบบเรื่องนี้แต่ว่าจับเนื้อเรื่องไม่ได้นะครับ ไม่ได้อ่านแบบตั้งใจมากแต่ถือว่าสนุกใช้ได้นะครับ แล้วก็ คิวบลูนะครับเล่ม 10 แล้วนะครับ ของคุโรโกะนะครับ คนเขียนคุโรโกะใครชอบก็ จัดกันได้นะครับคิวบูนะครับ ไปต่อกันที่ นี่ครับ พลังอธิษฐานแห่งแอสโทรเล่ม 3 แล้วมี 5 เล่มจบนะครับ อันนี้เป็น คนเขียนโตเกียวรีเวนเจอร์นะครับแต่จำไม่ผิดโดนตัดจบที่ 5 เล่มนะครับ ไปไม่สุดเหมือนกันครับ นี่ย้ายมาอยู่เขาเรียกอะไรนะ ย้ายมาตีพิมพ์กับชูเอชะจัมไปไม่รอดนะครับ3 เล่มนะครับ แล้วก็ เรื่องนี้เลยครับเสาหลักใหม่ของจัมอีกหนึ่งเสาหลักเคียงคู่กับคุราบาจิพ่อมดอิจินะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือ เล่ม 2 แล้วนะครับ ย้ำอีกครั้งก็ เป็นคนแต่งเรื่องอิรุมะแต่งให้วาดภาพโดยดารายอดอัจฉริยะแอคเอทนะครับใครชอบเรื่องนี้ผมรับรองผมอ่านเล่มแรกไปแล้วอุ้ยสนุกใช้ได้ชอบไอเดียที่มีพ่อมดคนเดียวนะครับมีแม่มดพระเอกเราเป็นพ่อมดแล้วก็มีโลกของแม่มดนะครับแล้วก็อันนี้ Access ลดราคาผมเลยซื้อมานะครับ อะไรก็เลย N Grade คริสนะครับถ้าผิดขออภัยด้วยนะครับ2เล่มนะครับ แล้วก็นิยายนะครับอสูรกลืนภพนะครับนี่เล่มที่38แล้วนะครับ Siam Inter Comic นะครับ ดราก้อนเควสการผจญภัยอันยิ่งใหญ่ของไดนะครับของผู้กล้าอวานกับราชันปีศาจเพลิงโรกันนะครับเล่มที่13นะครับก็ต่อจากที่เริ่มเดินทางฝึกนะครับเดินทางฝึกกับฮุนเคนนะครับถ้าจำชื่อไม่ผิดนะครับเพราะว่าเขาเรียกอะไรจบศึก ผู้กล้ากับ จอมปีศาจไปแล้วนะครับ แล้วก็ ศึกเดือด5วิ พิกสตาร์นะครับเล่มที่17แล้วเรื่องนี้ก็มันนะครับบอกเลยก็สนุกอยู่นะครับ แล้วก็ นี่ครับโรงเรียนวันพีซนะครับเล่มที่10แล้วนะครับไม่รู้ว่า spin-off ที่เป็นโรงเรียนของวันพีซเนี่ยจะจบเมื่อไหร่แต่ ของดาบพิฆาตอสูรจบไปแล้วที่ 6 เล่ม แต่วันพีชกดมา 10 เล่มแล้วนะครับ นี่ก็มีโกโรเจอร์โผล่มาด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องดังของจัมป์นะครับ พ่อมดอิจิเล่ม 3 นะครับ สยามก็เข็นออกมาอย่างรวดเร็วนะครับ ไม่ปล่อยให้พักกันเลยนะครับ ใครชอบเรื่องราวในโลกของเวทมนต์นะครับ ที่มีแม่มดทั้งหลาย แต่มีพ่อมดเพียงคนเดียวคือพระเอกของเราพ่อมดอิจิเล่ม 3 นะครับ แล้วก็เรื่องใหม่ของคนเขียนโตเกียวรีเวนเจอร์พลังอธิษฐานในแอสโทรนะครับ ใกล้จบแล้วเล่ม 4 นะถ้าผมจำไม่ผิดจบที่เล่ม 5 นะครับ ใครชอบก็ไปจัดกันได้นะครับ แล้วก็อันนี้ครับเรื่องใหม่ ของคนเขียนเบลเซบับนะครับ คอสมอสนะครับ แล้วรู้สึกว่านี่ครับ เขาย้ายสำนักพิมพ์ด้วยไปอยู่โชคุกังนะครับ หลังจากอยู่ ชูเซนชะเนี่ยเขียนอะไรก็โดนตัดจบยกเว้นเบลเซบับ คราวนี้ได้ไปปล่อยของที่โชคุกังเราก็มาหวังกันว่าเรื่องคอสมอสจะยาวแล้วก็สนุกนะครับ แล้วก็การ์ตูน dark นิดๆนะครับ ก็คือ Shadow House เล่มที่ 20 ใครชอบน้องๆ เงานะครับ ก็ไปติดตามกันได้รวมถึงน้องๆที่รับใช้เงานะครับ ขอลบไปก่อนนะครับ สยามนี่น่าจะเป็นพระพิมพ์ที่ผมซื้อเยอะที่สุดนะครับในทุกปี นะครับแล้วก็นี่ครับ จอมเวทเนตรอัมพันธ์เล่มที่ 16 จบแล้วนะครับ ใครชอบก็ตามหากันได้นะครับ นิยายก็มีนะครับที่สยามอินเตอร์ นะครับแล้วก็ จอมเกบูครับมาเล่ม 2 กับเล่ม 3 นะครับ นี่ เล่ม 2 กับเล่ม 3 เล่ม 1 ปริ้นแย่พิมพ์แย่มากแปลผิดเยอะมากนะครับ ใครอยากซื้อเล่ม 1ฉบับแก้หรือส่งไปแก้ไขเขาก็ยินดีนะครับ แต่ผมคงยังไม่ได้ส่งไปแก้นะครับ เก็บไว้ก่อนนะครับยังไม่มีเงินนะครับ แล้วก็ กัสเบลนะครับ เรื่องโปรดของผมอีกหนึ่งเรื่องเล่ม 10 แล้ว นะครับ full version นะครับ ใครชอบเรื่องไหนของสยามในงานหนังสือก็ไปจัดหาจัดซื้อกันได้นะครับ เอเดนซีโร่ของ Vibulkij นะครับ เล่มจบเล่มที่ 33 นะครับ นี่ออกมาตั้งแต่เดือนกันยาแล้วแต่ผมเพิ่งเห็นนะครับว่ามันออกมาก็จัดมาแล้วครับนี่ครับ ใครชอบฮิโรมาชิมะหรือ Fairy Tail Rave Master ก็อย่าพลาดเรื่องล่าสุดที่ออกจบของเขา Eden Zero นะครับ ใบเขียวครับ ใบเขียวก็ได้คุณมุสุบุมาครับนี่คุณมุสุบุกับงานของเธอเล่ม 5 แล้วนะครับ ใครที่ชอบงาน นวัตกรรมการทำถุงยางนะครับ แล้วก็ love comedy ครับก็นี่เลย romantic comedy คุณมุสุบุเล่มที่ 5 นะครับ คนวาดคนเดียวกับ Relation House นะครับ Luckpim นะครับ ก็ได้สกาโมโตเดย์นะครับ 19 กับ 20 มานะครับ สุดยอดนักฆ่าของเรานะครับ หน้าปก โอ้โห นี่ครับ นักฆ่าร้านสะดวกซื้อนะครับ ใครชอบ Luckpim หรือใบเขียวก็ห้ามพลาดนะครับ นี่คือการ์ตูนเสาหลัก ที่ยังไม่มั่นคงเท่าไหร่ของจัมป์แต่ก็ออกมาแล้วถึง 20 เล่ม นะครับ งานสัปดาห์หนังสือก็ไปจัดกันได้นะครับ ในเดือนนี้เลยครับ แล้วก็ กล่องรักวัยใสนะครับเล่มที่ 16 แล้วนะครับ แล้วก็เรื่องโปรดผมอีกหนึ่งเรื่องคือ Shangri-La Frontier นะครับเมื่อนักล่าเกมขยะท้าสู้ในเกมเทพเล่มที่ 16 อันนี้น่าจะจบศึก เกมตัวอย่างนะครับที่พระเอกได้มาประลอง PVP แล้วนะครับหรือว่าจะยืดไปอีกหน่อยผมก็ไม่แน่ใจนะครับแต่มันมากนะครับสำหรับเล่มที่ 15 เล่มที่ 16 ก็คงยัง มันอยู่นะครับใครชอบก็ไปหาจัดกันได้ที่ Luckpim นะครับ Animag นะครับเล่มนี้ออกมานานแล้วแต่ก็ได้โอกาสซื้อสักทีนะครับก็คือยุทธศาสตร์กู้ชาติของราชามือใหม่นะครับอันนี้น่าจะเป็นเล่มที่ 6 นะครับผมอ่านเลขโรมันไม่ค่อยถูกนะน่าจะ 6 5 กับ 1 นะครับเล่มที่ 6 ใครชอบก็จัดกันได้เลยนะครับสำหรับการไปต่างโลกไปเป็นราชานะครับ Zenshu ของเรานะครับ Zenshu ไม่ค่อยได้ซื้อแล้วครับก็มีหลุดมาก็คือซอมร้อยนะครับเล่มที่ 12 แล้วนะครับตามญี่ปุ่นอยู่อย่างไกลเลยนะครับใครชอบซอมร้อยนะครับผมชอบนางเอกนะครับชิซุกะจังนะครับน่ารักดีนะพระเอกก็จะบ้าๆบอๆนะครับ100สิ่งที่อยากจะทำก่อนจะเป็นซอมบี้ แล้วก็First Page Pro นะครับโคโค่ผมไม่ออกเลยแต่อย่างน้อยก็ยังได้นี่ครับ การล้างแค้นของผู้ฆ่าสายฮิวนะครับเล่ม 4 กับเล่ม 5 ออกมาในเวลาไล่เลี่ยกันนะครับ ใครที่ชอบมีทั้งนิยายแล้วก็มังงะนะครับผมซื้อมังงะมานะครับสำนักพิมพ์เดียวกันนะครับ ไปที่สำนักพิมพ์ฟีนิกซ์นะครับสำหรับเดือนตุลาคมนะครับนี่เป็นล็อตที่พีไว้เดือนกันยาผมบอกเลยว่าเดือนตุลาคมเนี่ยผมมีปัญหากับการพีสินค้า pre-order เดี๋ยวเล่าให้ฟังคร่าวๆแล้วกันครับก่อนที่จะไปต่อกันในเว็บฟีนิกซ์นะครับเพราะว่า ผมมาจ่ายตังค์ไปแล้วโดนยกเลิกสินค้าโดนส่งเมลมาโดนส่ง ข้อความในไลน์ว่าออเดอร์ผมถูกยกเลิกที่จ่ายตังค์มาแล้วตังค์ก็เสียนะผมก็เลยไป เขาเรียกอะไรไปที่ธนาคารเนื่องจากวันเสาร์อาทิตย์อ่ะมันไม่มีพนักงานเว็บฟีนิกซ์ตอบผมผมก็เลยไปติดต่อทำเรื่องขอคืนเงินแล้วผมพอวันจันทร์ผมก็ทักไปว่าผมทำเรื่องขอคืนเงินนะเนื่องจากออเดอร์ถูกยกเลิกผมก็คุยกับพนักงานไม่รู้เรื่องพนักงานอีกคนบอกว่า ออเดอร์นี้จัดส่งแล้วจะจัดส่งได้ไงเนี่ยมันเป็นสินค้าที่ส่งปลายเดือนตุลาผมก็งงกับเขาเหมือนกันนะครับ คนให้คุยไปคุยมาก็บอกโดนยกเลิกแล้วอ่ะผมเลยบอกว่าขอคืนเงินอ่ะ พอขอคืนเงินบอกคืนเงินไม่ได้รายการสั่งซื้อสำเร็จแล้วโอ้โหงงไปหมดสรุปเป็นความผิดใครก็ไม่รู้นะครับ สำหรับเว็บสำนักพิมพ์ฟีนิกซ์ผมบอกแล้วเว็บนี้แย่มากวันหลังก็จะไม่ซื้อตรงจาก สำนักพิมพ์นี้แล้วนะครับถ้าใครเจอปัญหาเหมือนกันก็พิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกับผมหน่อยครับอยากรู้มีปัญหากับเว็บฟีนิกซ์หรือไม่ผมซื้อไปเมื่อ ประมาณ20 7นะครับวันที่ 26 27 กันยาเนี่ย pre-order ไปแล้วมีปัญหานะครับอ่ะแต่มาดูก่อนว่าเดือนนี้เราโดนอะไรบ้างนะครับนี่ รักสุดฟินนะครับ เลเวล 999 ของยามกับยามาดะคุงนะครับ2เล่มรวดเลยครับเล่ม 1 กับเล่ม 2 นะครับนี่ผม เห็นก็บอกว่ามีหนังด้วยนะครับที่ผมเห็นนะครับใน ยามาดะคุงนะครับ แล้วก็ มหาศึกคนชนเทพนะครับอันนี้เป็น ภาคเสริมนะครับ ศึกต้องห้ามวิวรณ์แห่งทวยเทพนั่นเป็นภาคของทวยเทพนะครับแล้วก็ เวอร์ซัสนะครับเล่มที่ 5 นะครับ ขยับหน่อยครับขยับหน่อยแล้วก็ Made in Abyss นะฮะ12 ออกเร็วหน่อยครับหลังจากห่างหายไปนาน แล้วก็นี่ครับอ่านชะตาวันสิ้นโลกนะครับใครชอบมังฮวาเกาหลีก็อย่าพลาดนะครับ7เล่มแล้วแต่ว่าแพงมากนะครับ แล้วก็สำนักพิมพ์ Enter Books นะครับจัดเต็มเลยครับจัดไปให้มันจบกันเลยครับกับ ยอดสถาปนิกผู้พิทักษ์อาณาจักรนี่ครับเป็นกองเลย ไล่ไปให้จบครับเล่ม 10 11 นะครับนี่ 11 12 นะครับนี่ 12 13 นะครับแล้วก็ 14 นะครับแล้วก็เล่มจบของเราคือเล่มที่ 15 นะครับซึ่งมังฮวาที่เกาหลีก็จบแล้วนะครับไม่รู้ว่าฟีนิกซ์ของเราจะออกยันจบไหมแต่สำหรับพีเอนเทอร์นะครับนิยายยอดสถาปนิกผู้พิทักษ์อาณาจักรนะครับ 11 12 13 14 15 จริงๆมันออกจบนานแล้วแต่ผมเพิ่งจับมาในงานหนังสือนี่แหละครับแล้วก็ในเดือนตุลาคม 2568 นะครับและยังไม่หมดเท่านี้ครับยังมีอีกนะครับของ Enter ก็นี่เลยครับ แชมป์นี้มีเพียงหนึ่งนะครับเป็นการ์ตูนเป็นนิยายขออภัยเป็นนิยาย e-sport คนเขียนเทพยุทธเซนกอรี่นะครับของสยามอินเตอร์แต่คราวนี้มาตีพิมพ์ที่ Enter Book แชมป์นี้มีเพียงหนึ่งและก็เป็น เรื่องสั้นนะครับไม่ยาวนะครับอันนี้เล่ม2นะครับอันนี้น่าจะเล่ม2มันไม่มีเลขหน้าอยู่นี่ครับเล่ม2แล้วนี่เล่ม1ครับนี่เล่ม1นี่นะปกเล่ม1ครับนี่เล่ม1แล้วก็เล่ม3ซึ่งคือเล่มจบนะครับนี่ ใครชอบ นิยายเกม e-sport อย่าพลาดนะครับคนเขียนคนเดียวกับเทพยุทธเซียนกอรี่นะครับผมเห็นแล้วน่าอ่านอยู่นะครับเป็นรองแชมป์8ครั้งที่เขาโปรยเนื้อเรื่องไว้นะครับ เป้าหมายของเขาคือทำยังไงก็ได้ให้ได้แชมป์ในครั้งสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเรา มาดูกันนะครับว่า เขาจะได้แชมป์หรือไม่ในแชมป์นี้มีเพียงหนึ่งนะครับใครชอบไปอ่านกันได้นะถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะหยิบมาไกด์กันทั้งสองเล่มนะมาพูดคุยกันดีกว่านะเพราะเป็นเรื่องดังนะครับอันนี้ก็เรื่องดังนะครับยอดสามนี้ผู้ยาจักรแล้วก็แชมป์นี้มีเพียงหนึ่งนะครับ